สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับกำลังแรงใจที่มีให้แม่หมอและเครือข่ายมาแล้วของเรานะคะวันนี้ก็มีเรื่องของการทำนายดวงของลุงพลป้าแตนมาเล่าให้ฟังนะคะแต่ว่าการทำนายของพระอาจารย์เนี่ยค่ะก็ทำให้ FC ไม่สบายใจนะคะ แม่หมอก็อยากจะเตือน FC ว่าอะไรที่ไม่สบายใจอย่าไปฟังแล้วก็ให้ FC ได้พิจารณานะคะพิจารณาฟังคำพูดจากใครจากพระหรือจากทนายเนี่ยนะคะแฝงไว้ด้วยอะไรหรือเปล่าแม่หมอไม่อยากก้าวล่วงนะคะแต่คิดว่าพระอาจารย์ บอกหลายครั้งแล้วว่าจะหยุดพูดถึงชัยพลและสมพรใช่ไหมคะพระอาจารย์ออกตัวแล้วว่าจะไม่ยุ่งสองผัวเมียอีกแล้วพระอาจารย์เข้ามาตลอดค่ะการพูดคลิปนี้อาจจะทำให้ยูทูบเบอร์หรือ FC บางท่านสายพระอาจารย์เนี่ยไม่พอใจแต่ว่าอยากให้ฟังแบบเป็นธรรมนะคะว่าพระอาจารย์เนี่ย ทำไมไม่หยุดพูดถึงสองคนผัวเมียสักทีพระอาจารย์ต้องการอะไรกันแน่หรือแค่ไม่พอใจที่เขาไม่ทำตามคำแนะนำก็เลยออกมาพูดถึงดวงถึงชะตานะคะ แต่ว่า รอคำตัดสินดีกว่าค่ะพระอาจารย์เรื่องนี้ต้องรอคำตัดสินลองมาฟังคำพูดดีๆจากท่านทนายอุทัยปลาทองจากช่องทนายอุทัยพาไปดูดีกว่าค่ะ ช่องนี้เป็นช่องมีคุณภาพพูดด้วยเหตุและผลนะคะไม่ได้อิงผลประโยชน์ใดๆอะไรก็แล้วแต่ท่านผู้ชม นะคะ เราอย่าเชื่อแค่ว่าเขา นุ่งอะไรห่มอะไร เราเชื่อเราฟังคำสั่งสอนดีๆว่ามีเหตุผลหรือไม่นะคะท่านผู้ชม เชิญรับชมรับฟังค่ะท่านผู้ชม
างเสียหายที่วัดใดวัดหนึ่งมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับตัวนั้นน่ะก็คือพูดง่ายๆคือแนะนำในทางที่ไม่มีเหตุผล <laughs> พูดเป็นอย่างนั้นเลยนะผมไม่ได้ว่าอาจารย์นะครับเนี่ยตอนหลังนี่ก็ไปพูดเรื่องดวงถามว่าวิธีแก้ก็คืออย่าไปฟังนะก็คือ FC ไม่ต้องเข้าไปฟังหรอกมันจะไม่สบายใจส่วนมันจะเป็นอะไรนะ เขาลิขิตมาแล้ว นานแล้วครับไม่ต้องไปดูดวงก็ได้เดี๋ยวมันก็รู้หรอกเนี่ยสิ้นปีนี้แหละ แต่ถามทนายเป็นไงทนายเขาใช้เหตุผลครับ ทนายที่ทำเนี่ยเขาก็บอกแล้วเขาจะสู้อะไร เขาจะทำอย่างนี้ถ้าอย่างนี้นี่ชนะเลยผมเองผมก็บอกแล้วว่าจุดมันอยู่ตรงไหนที่ผมไม่เชื่อว่าชัยพลได้ทำก็คือเวลาเขาไม่มีนะให้อธิบายอีกซ้ำอีกหลายครั้งแล้วก็บอกว่าหนึ่งไม่มีเวลาสองถ้าทำจริงๆเนี่ยคนจะใจเย็นไปกินปลาเผาอยู่ไหม คุณจะไปกวาดลานวัดเฉยไหมในเมื่อจะเอาเด็กคนหนึ่งไปมัดปากมัดอะไรไว้ในพงหญ้าพงอะไรเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นอกจากเวลาที่เหลือน้อยแล้วก็นอกจากมันก็อยู่ที่พฤติกรรมตัวเองนะ มาพูดเรื่องคดีอีกนะจะเหลืออยู่นะถ้าถามว่าทำไมทนายเอาพื้นฐานตัวนี้ผมเจาะพื้นฐานนะ แต่ถ้าโดยรวมก่อนปูพื้นแบบเยอะๆก่อนที่จะมารวมสรุปตรงนี้เนี่ยผมฟังมา2ครั้งนะหนึ่งอย่ามาเกลือกลัวกับคนเร็วๆพวกนี้เลยเนี่ยที่ยายว่านี่สอง ก็มันเคยเห็นแล้วครั้งหนึ่งอย่าขึ้นไปเลยเดี๋ยวมันก็ช็อกอีก แค่สองคำนี่บอกให้รู้เลยว่ามีคนรู้มากมาย แล้วก็ต้องไปฟังคนหนึ่งเดียวให้สัมภาษณ์โทรศัพท์ว่าเขาปิดเครื่องแล้วมีคนโทรศัพท์มาว่าเห็นแล้วเขาก็บอกว่าหัวเสียเลยมึงรู้อยู่แล้วมึงให้กูหาทั้งวันทั้งคืนเนี่ยพวกเหล่านี้นี่ถามหน่อยว่าถ้าพวกเหล่านี้นี่มันมีชัยพลคนเดียวเหรอ ใช่ไหม มันมีไหม มันมีกว่านั้นเพราะว่าเมื่อมีกว่านั้นเนี่ยก็ ทำไมต้องให้ชัยพลรับเล่คนเดียวอ่ะ นี่แหละผมถึงบอกว่า ไม่ว่าเรื่องอะไร หากไม่ตามใจฉันไม่เหมือนที่ฉันพูดชัยพลต้องผิดนะ <laughs> ทุกครั้งเลยนะ ไม่ว่าใครเหมือนกันเนี่ยพอไปบอกชัยพลซ้ายหันขวาหันชัยพลไม่ขวาหันด้วยนี่ก็ผิดเองผิดเนี่ย ส่วนว่าการเลิกกันครั้งก่อนก็บอกว่า ชัยพลเนี่ยไปโกหกว่าตัวเองเป็นตัวขยันคนขยันขยอว่าจะเอาเด็ก เอาน้องเข้าไปผ่ารอบสองเพราะว่าเห็นว่าไม่ใช่ก็โกรธความจริงไม่หรอกตอนนั้นผมก็ได้ดูอยู่ที่โกรธที่เลิกคือบอกให้ชัยพลเนี่ยห้ามปราม FC หรือชี้แจงให้ฟังหน่อยว่าเงินที่บริจาคไปน่ะมันไม่ได้มากขนาดนั้น ในความจริงเนี่ยก็ชี้แจงได้อยู่นะเขาก็มาชี้แจงอยู่เดี๋ยวนี้ก็ยังเห็นอยู่ในหน้าเพจอยู่นะว่ามีเงินเท่านั้นเท่านี้ แต่คำตอบชัยพลไม่ประทับใจ ตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นผมผมก็โกรธนะผมก็โกรธพูดตรงๆเลยเพราะว่าหากชัยพลพูดในทางที่โอเคกว่านั้นเนี่ยจะดูดีกว่านั้น <laughs> แต่ผมบอกอย่างหนึ่งนะ คนถ้าเริ่มไม่โอเคกันแล้วไม่ค่อยชอบกันแล้วเนี่ย บางเรื่องมันก็แก้ปัญหาไม่ได้หรอก มันอาจจะเป็นว่า องค์ปู่เนี่ยอาจจะ อยากให้ชัยพลนี่นะ มาสู่ทนายชุดนี้มากกว่านะเพราะว่าอะไรเนี่ยผมรวบผมพูดแบบ ก็ <laughs> เรียกว่าอภินิหารแล้วนะเพราะอะไร ก็สังเกตนะ ทนายชุดนี้เนี่ยกับหลวงพ่อกบนี่เป็นชุดเดียวกันเลยนะเพราะว่าวันนั้นก็มีญาติของทนายใช่ไหมในชุดของเขาเนี่ย บวชหรืออะไรทางตรงนี้ผมพ่อกบนี่ จะสนิทกับทนายชุดปัจจุบันแน่นอนทนายชุดไหนมาก็จะมีพระมาด้วยท่านทนายสมเกียรติมาก็มีองค์ ก็มีพระอาจารย์พลด้วยใช่ไหมเนี่ย ทนายกับพระนี่มาด้วยกันตลอดเลยมีแต่ทนายท่านนั้นแหละไม่ได้มากับพระนะ <laughs> โอ้ที่พูดไปนี่คือพูด ตรงอยากเรียกร้องอย่างหนึ่งว่าหากชัยพลไม่ทำตามคำที่เราพูดแล้วเนี่ยก็ไม่ควรที่จะไปชี้ว่านี่เองผิดไม่ใช่ผิดธรรมดาที่ไม่ทำตามพูดนี่พูดเป็นเรื่องคดีเลยนะ <laughs> โอ้โหยังก็รู้มากมายนะ อย่างนี้แหละ มันเลยทำให้เรามีเรื่องพูดตลอดนะว่าชัยพลนี่โอ้ดังยังกับกระโถนหน้าวังกันนะว่าไม่ตามใจใครเนี่ย ก็ ผิดนะแต่ก็ยังดีมีคลิปแรกที่บอกว่าสยบปัญหาใช่ไหมคือชัยพลนี่มาลองกองแกงไปเรื่อยนะก็ดีนะเป็นแบบนี้ถามว่าผมดูได้มากกว่านี้ไหมสำหรับการที่พระอาจารย์ไม่ได้มาส่ง อันนี้ไม่ได้มาส่งปู่แต่เป็นอาจารย์กบมาเนี่ย ดูได้มากกว่านี้ครับแต่วิเคราะห์ไปเดี๋ยวบาดหัวใจหลายคนนะเพราะว่าผมนี่ดูสองข้างตลอดนะผมไม่ได้ดูข้างเดียวเพียงแต่ว่าเวลาพูดจะพูดออกสองข้างไหมก็ออกข้างเดียวดีกว่านะเพราะสองข้างเคยมาแล้วนะโดนด่าทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะตัวนี้เนี่ยคือชัยพลจะทำไม่เหมาะสมเรื่องอะไรก็ผมจะไม่พูด เพราะว่ามีคนพูดอยู่แล้วนะแต่ ชัยพลโดนยังไงเนี่ยผมจะพูดเพราะว่า ยังไงอ่ะอาจจะยังไม่มีคนพูดนะก็คืออย่ามาบังคับเขาเลยให้เขาเชื่อให้เขาทำตามนี่เราก็อยู่ส่วน ต่างคนต่างอยู่ดีกว่านะยิ่งมาหน้าขาวนี่จะกล้ามกลายมาแถว8ไร่ใกล้เขาเลี้ยงซานเลยนะเพราะว่าแนะนำอะไรนี่เขาดูออกหมดว่าอิจฉาอย่างเดียวนะที่บอกว่าเขาจะไม่ได้นั่นได้นี่นี่เขาเริ่มมีอะไรนะเขาเริ่มมีนั่นมีนี่ขึ้นเยอะแล้วนะอีกสักอาทิตย์หนึ่งเนี่ยมาหน้าขาวนี่จะเริ่ม <laughs> อะไรเขาเรียกว่าอะไรอ่ะช้ำใจหนักเพราะแรงอิจฉานะผมคิดอย่างนั้นจริงๆนะแต่ว่าเดี๋ยวให้มันถึงเวลาก่อนเพราะว่าเราจะพูดกันไปทุกวันทุกวันนี้แหละแต่วันนี้เนี่ยมาพูดถึงว่าน่าสงสารชัยพลว่า พอหันไม่ถูกทางที่เขาบอก ก็ต้องบอกว่าชัยพล ผิดหรือไม่ดีหรือเลวถ้าไม่บอกตรงๆก็มีดวงที่ไม่ดีนะ <laughs> โอเคนะครับ ไม่ได้ว่ากันมากมายนะว่ากันพอให้ไม่ติดเหลืองเนี่ยนะ
ค่ะท่านผู้ชมหากชอบคลิปนี้ และถูกใจช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ